ทุกส่วนของนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้างถูกเลี้ยงรักษาถูกบังคับควบคุมสั่งการ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ เพื่อให้ทุกส่วน ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์อย่างพร้อมเพรียง ในวงจร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ทั้ง ส่วนละเอียดสุด ไปถึงส่วนที่หยาบสุด อยู่ในสภาวะรุก เข้าสู่ธรรมทั้งหมด เพื่อ พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็น หน่วยใหม่ๆ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ทุกอนุเวลา ธรรม ที่เข้ามาในนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมที่เป็นโลภโกรธหลง ที่เป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม กับตัวเองกับนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ที่สร้างวิกฤต ให้กับ นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ถูกพัฒนาปรับปรุง โครงสร้าง ให้เกิดเป็น หน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ในขั้นตอนที่ นิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้ กำลังขยาย ขนาด ให้กลับมาสู่ขนาดดั้งเดิม ที่เป็นขนาดเท่าๆกับ นิพพานธรรมอื่นๆธรรม โลภโกรธหลง ซึ่งจากเดิม คือธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ถูกเปลี่ยนไปเป็นธรรมโลภโกรธหลง ที่ทำให้นิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้มีขนาดเล็ก การเปลี่ยน ธรรมโลภโกรธหลง ที่เดิมเคยเป็น ธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงเป็นไปอย่างไม่ยาก แม้นว่า ธรรมโลภโกรธหลง จะพัฒนา ทำให้ไม่ซ้ำธรรม แต่ก็ยังเคยเป็น ธรรมบารมี30ทัศนี้มาก่อน การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ จึง รุกเข้าสู่ธรรมโลภโกรธหลง ได้ก้าวหน้า ขึ้นไปตลอด อย่างรวดเร็ว งานของการ ขยายขนาด ของธรรม บารมี30ทัศ ของนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในช่วง ที่เปลี่ยนธรรมที่เคยเป็นธรรมบารมี30ทัศมาก่อน จึงเป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นรวดเร็ว ง่ายดาย ทุกอนุเวลา ธรรมโลภโกรธหลง ที่ไหลเวียนอยู่ในบางส่วน ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ จึงปิดบัง บิดเบือนไม่ให้รู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ของบารมี30ทัศนี้ ที่เปลี่ยน ธรรมโลภโกรธหลง ให้กลับมาเป็นบารมี30ทัศหน่วยใหม่ๆ ที่พัฒนา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ่งขึ้นกว่าเดิมๆมาตลอด แต่ละส่วนของนิพพานธรรม บารมี30ทัศ นี้ จึงต้องอยู่ในสภาวะรุกเข้าสู่ธรรมทั้งหมดเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางทุกอนุเวลา ไม่ให้ถูกรุกจากธรรมโลภโกรธหลง ที่ทำให้เป็นผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ปิติเบิกบานไม่กว้างขวาง การหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร และศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประสบความสำเร็จคืบหน้า อย่างต่อเนื่องมาตลอด ธรรมโลภโกรธหลง จึงรุกเข้ามายังนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ได้มากขึ้น เมื่อนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ขยายขนาดขึ้น และปิดบังบิดเบือนบางส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ที่มีธรรมโลภโกรธหลงยัง ไหลเวียนอยู่ ไม่ให้รู้ว่า ความคืบหน้า ของการขยาย นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ได้คืบหน้า มากขึ้นไปเรื่อยๆประสบความสำเร็จ ก้าวหน้ายิ่งขึ้นมาตลอดจึงปิดบังทุกส่วนทั้งระดับละเอียดและหยาบ ไม่ให้ แต่ละส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รู้ ถึงงานความคืบหน้าของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ที่สามารถ หยุดวิกฤตทั้งระดับละเอียดทั้งระดับหยาบได้อย่างสมบูรณ์มาตลอด ธรรมโลภโกรธหลงใช้ทุกวิถีทาง เช่น แยก ส่วนที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่ให้ รวมกัน ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ก็ไม่ให้รู้ ไม่ให้ตื่นไม่ให้เบิกบานไม่ให้กว้างขวาง ทั้งระดับละเอียดทั้งระดับหยาบ ไม่ให้รู้ ถึงความสำเร็จ ของงานหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของบารมี30ทัศ นี้ ที่เกิดขึ้นทั้งระดับ ละเอียดทั้งระดับหยาบ โดยความสมบูรณ์ จะเกิดขึ้น ทั้งระดับละเอียดทั้งระดับหยาบอย่างสมบูรณ์ในทุกระดับ การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีความก้าวหน้าขึ้นตลอด แม้นว่า ธรรมโลภโกรธหลง จะเข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ มากขึ้น เมื่อนิพพานธรรมบารมี30ทัศ นี้ได้ขยายขนาด เข้าถึง ศูนย์กลางอู่ทะเลมหาสมุทรของธรรมโลภโกรธหลงได้มากขึ้น ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จะรู้ถึงความก้าวหน้า ของงานหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ด้วยการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ รวมศูนย์ ที่เป็นตำแหน่งละเอียดที่สุด เป็นตำแหน่ง รู้เห็นอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งที่ละเอียดสุด เป็นตำแหน่งของผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่ครอบคลุม ทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งนิพพานธรรมใหญ่ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นตำแหน่ง ที่ละเอียดสุด รู้เห็นถึงทุกตำแหน่งที่ละเอียดเท่าๆกัน รู้เห็นถึงตำแหน่ง ที่มีความหยาบกว่าได้ทั้งหมด ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโร รู้เห็นถึงความก้าวหน้า ของความสำเร็จ ของงานหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ โดยการ หยุด อย่างสมบูรณ์ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คือการนึกคิดรับรู้จดจ่อ รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ประชุมรวมณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างพร้อมเพรียง ตลอดเวลาทุกอนุเวลา เกิดเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รู้เห็น อย่างสมบูรณ์ ในทุกขั้นตอน ของงาน หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์เพื่อสร้าง ที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ จึงประคับประคองซึ่งกันและกัน รักษาซึ่งกันและกันไว้ ไม่ให้เสียธรรม เสียธาตุ ที่เกิดจาก ธรรมอื่นที่สร้างวิกฤต ให้กับนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณพุทธจันทสโร เพื่อให้ส่วนของ ธาตุ เป็นเส้นทาง ไหลเวียนรุกเข้าถึง ธรรมทั้งหมด เพื่อให้ธรรมทั้งหมด ถูกสร้างขึ้นใหม่ เกิดเป็น ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อชีวิตเป็นอย่างอยู่สุขเจริญสำเร็จชีวิต ยิ่งขึ้นตลอดเป็นเจ้าของ สมบัติทั้งหมดทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ รักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่า นิพพานธรรมใหญ่ ให้ทุกส่วนมีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญสำเร็จตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป